สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาคุยกันในเรื่องของการใช้ ยาปฏิชีวนะนะคะ ในการรักษาสิว เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูอัลกอริทึมในการรักษาก่อน ก็จะเห็นว่าในกลุ่มที่เป็น oral antibiotic นะคะ ก็จะใช้ในกรณีที่เป็น papulopustular นะคะ หรือว่าเป็น nodular เนาะหรือในกรณีที่เป็น severe form นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือลักษณะของสิวที่เราจะใช้ การรักษาด้วยยาฆ่าเชื้อได้เนี่ยก็ควรจะเป็นลักษณะของ papule pustule หรือว่า nodule นะคะ ก็ทีนี้เรามาดูว่า papulopustular acne เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบตุ่มแดง อาจจะมีลักษณะการเจ็บร่วมด้วยได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของ nodule นะคะ ตั้งแต่ 5มิลลิเมตรหรือถ้าเกิน 1 เซนก็เป็น large nodule นะคะ ก็พวกนี้ก็จะใช้ยาฆ่าเชื้อในการรักษาสิวได้ ตาราง 90.19 นะคะ ก็จะเป็นโดสแล้วก็ตัว ภาวะผลข้างเคียงที่อาจจะต้องระวังสำหรับในกรณีที่รักษาสิวด้วยยาฆ่าเชื้อนะคะ ตัวที่เป็น first line นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นเตตราไซคลินเนาะ หรือว่าที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็จะรับเป็นด็อกซี่ไซคลินนะ ก็ส่วนใหญ่พวกนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของ photosensitivity นะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็น dose dependent ด้วยเนาะ แล้วก็มี minocycline minocycline นี่ก็ต้องระวังเรื่องปวดหัวเนาะ แล้วก็มีเรื่องของ benign intracranial hypertension นะคะ มีเรื่องของ autoimmune hepatitis รวมถึง lupus LE like syndrome เนาะ ส่วนยาในกลุ่มอื่นๆ ที่ยังมีที่ใช้ในการรักษาสิวก็คือในกลุ่ม macrolide เช่น erythromycin นะคะ พวกนี้ก็จะมีข้อมูลของอะซิโทรไมซินด้วยเนาะ ก็จะมี GI side effect ที่อาจจะเกิดได้แต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยเท่ากลุ่มที่เป็นด็อกซี่ไซคลินนะคะ ก็คนไข้อาจจะมี gastro GI upset คลื่นไส้อาเจียน หรือว่ามวนท้องได้นะคะ ก็ส่วน trimethoprim ก็มีรายงานของการนำมาใช้รักษาสิวเนาะ แต่อันนี้ก็แพ้ยาได้บ่อย แล้วก็มี hepatorenal toxicity ได้เยอะ มี agranulocytosis ร่วมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง อีกตัวที่ใช้ได้ก็คือ lymecycline นะคะ lymecycline ก็จะเป็นกลุ่มออกซิเตตราไซคลินนะ ก็จะ tolerate ดีกว่านะคะ โดสก็ตามตารางนะคะ เรามาดูตารางนี้นะคะ เป็นตารางที่เป็นเหมือนกับว่า strategy ที่แนะนำว่าควรจะใช้ antibiotic ในการรักษาสิวยังไงเพื่อที่จะลดการเกิดตัว bacterial resistance ของตัว C. acne นะคะ อันแรกเลยทุกคนน่าจะทราบกันดีก็คือหลีกเลี่ยงการใช้ยา oral antibiotic นานเกิน 3 เดือนนะคะ แล้วก็ควรจะมีการ combine กับ agent ตัวอื่นๆเนาะในการ ฆ่าเชื้อ P. acne เพื่อลดการดื้อยา เช่น benzoyl peroxide นะคะ ก็ควรจะมี combination ร่วมกันนะ ไม่ควรใช้ตัวเดี่ยวๆเนาะ ทีนี้อีกอันเขาก็แนะนำว่าถ้าสมมุติมีกรณีที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ antibiotic ซ้ำใน second course นะ สมมติว่าครั้งแรกเราใช้แล้วก็คนไข้ดีแล้ว แล้วก็หยุดไป แล้วคนไข้มีความจำเป็นจะต้องได้ให้รอบ 2 อีก แนะนำว่าควรจะ reuse เป็นยาตัวเดิมเนาะ เพื่อที่ต้องการจะหลีกเลี่ยงการเกิด multiple resistance strain เกิดขึ้นใหม่ๆนะ เพราะถ้าเป็นไปได้ ถ้าตัวไหนที่ใช้แล้วเคยได้ผลก็ใช้ตัวนั้นอีกไปก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ avoid การใช้ oral กับ topical antibiotic ที่มันต่างกันในการรักษานะคะ แล้วก็ควรจะใช้ topical retinoid แล้วก็ non antibiotic ด้วยร่วมด้วยนะ เพื่อให้เป็นการเพิ่ม efficacy แล้วก็เพื่อลดการดื้อยาและยังช่วยลด duration ของการใช้ antibiotic ด้วยนะคะ ควรจะแนะนำว่าให้ใช้ benzoyl peroxide ชนิด topical 7 วันในระหว่างที่มีการให้ antibiotic นะคะ เพราะว่าตัว BPO เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะ sensitive ต่อตัว resistant strain นะคะ ก็จะช่วย eradicate ตัวเชื้อที่มันดื้อยาได้เนาะ แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญก็คือเช็ค medical adherence ดูว่าคนไข้ compliance ดีไหม เพราะว่าการที่คนไข้ poor compliance เนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสเกิดเชื้อดื้อยาได้ค่อนข้างบ่อยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะที่เหมือนกับว่าให้ช่วย support ว่ามีลักษณะอะไรที่น่าจะเกิดเชื้อดื้อยาแล้วเนาะนั่นก็คือดูว่าเวลาใช้ antibiotic ไปละคนไข้ดูเหมือนไม่ตอบสนองไหม แต่อันนี้ต้องซักดีๆนะคะ ว่าเขามี compliance ที่ดีหรือเปล่าก่อนที่จะสรุปว่าเขาไม่ตอบสนองกับการให้ยา antibiotic ตัวนั้นเนาะหรือใช้ไปรักษาไปแล้วสิวอาการแย่ลง ซึ่งตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนไข้ที่รักษาสิวด้วยยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะเนี่ยช่วงแรกมักจะมีการตอบสนองที่ดี แล้วต่อมาก็เริ่มมีการตอบสนองที่ไม่ค่อยดี อันนี้ต้องสงสัยละว่ามันดื้อยาหรือเปล่านะคะ หรือประวัติในเรื่องของ poor adherence นะ การรักษากินยาไม่สม่ำเสมอเนี่ยพวกนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็คนที่มีประวัติเรื่องของการใช้ multiple course นะคะ ใช้การรักษาสิวด้วยบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น oral รูปแบบกิน หรือรูปแบบทานะคะ แล้วยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใช้เป็น monotherapy ไม่ได้มีการ combine กับยาทารักษาสิวกลุ่มอื่น ทีนี้มาดูนิดนึงนะคะ ในตัวรายละเอียดของ systemic therapy ในการใช้รักษา papulopustular acne ก็คือตั้งแต่กลุ่มที่เป็น Mild to moderate severe ขึ้นไปนะคะ ส่วนใหญ่ยาที่เราใช้ที่เป็นลักษณะรูปแบบของการรับประทาน มันก็จะมียาฆ่าเชื้อเนาะ antibiotic ฮอร์โมน มี zinc มี oral isotretinoin แล้วก็อาจจะมีสเตียรอยด์ในบางช่วงนะคะ ส่วนยาอื่นๆเนาะที่มีข้อมูลว่า support ว่าอาจจะช่วยได้ แต่ก็ยัง limit ตัว evidence base อยู่นะคะ ก็อย่างเช่นอาจจะได้ยินตัว dapsone clofazimine หรือวิตามิน A เนาะวันนี้เดี๋ยวจะพูดเฉพาะในกลุ่มที่เป็น systemic antibiotic นะคะ ซึ่งปกติ oral antibiotic เนี่ยก็ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ทั้งแบบแพทย์สั่งจ่ายหรือบางคนไปซื้อยากินเองอันนี้ต้องระมัดระวังในการใช้นะคะ ซึ่ง indication จริงๆเนี่ยก็คือคนไข้ควรจะต้องเป็น severe acne นะ หรือ moderate acne ที่ไม่ response กับการใช้ topical treatment หรืออีกอันก็คือในเรื่องของ extensive truncal acne นะคะ เพราะว่าพวกนี้ก็จะทายาค่อนข้างยากแล้วสิวก็มักจะเป็นในบริเวณกว้าง ก็อาจจะใช้การกินยาร่วมด้วยได้นะคะ กลุ่มแรกนะคะที่ใช้คือกลุ่มไซคลิน ไม่ว่าจะเป็นเตตาไซคลิน ด็อกซี่ไซคลิน ออกซิเตตาไซคลินเนาะหรือไลเมไซคลิน มิโนไซคลินนะคะ ก็เป็น antibiotic of choice นะที่ใช้ในการรักษาสิวนะคะ adverse event ที่ต้องระวังของเรื่องมิโนไซคลินก็คือ พวกนี้จะเกิดการแพ้ยารุนแรงที่เราเรียกว่า DHS นะคะ คือ Drug Hypersensitivity Syndrome ซึ่งมักจะเกิดในช่วง 3 เดือนแรกของการที่ให้ยา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราให้ยาในกลุ่มนี้แล้วคนไข้มีไข้ปวดเมื่อยปวดข้อนะคะ มีผื่น MP rash เกิดขึ้นเนาะ หรือบางคนอาจจะมี systemic involvement ร่วมด้วย เช่น มี pulmonary involvement นะ มี eosinophilia มี hepatitis พวกนี้ให้ระวังแล้วก็รีบหยุดยานะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ควรที่จะ re-challenge นะคะ เพราะว่า re-challenge ปุ๊บ การเกิด DHS รอบที่ 2 เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าเดิมนะคะ แล้วก็อาจจะเกิด lupus like reaction ได้เนาะ ส่วนใหญ่คนไข้ก็มักจะเป็นผู้หญิงนะ แล้วก็มีไข้ปวดเมื่อย มีปวดข้อนะคะ อาการเหมือนคล้ายๆ autoimmune reaction นะคะ อาจจะมีผื่นร่วมด้วยได้ แต่ว่าผื่นก็แบบเจอได้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ ถ้าเราสงสัยเนี่ยก็อาจจะต้อง investigation ตัว ANA หรือว่าตัว ANCA นะคะ แล้วก็ตัว C reactive protein พวกนี้ก็จะสูงขึ้นได้อ้อแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัว anti histone antibody ก็อาจจะ positive ได้ แต่ว่าก็เจอได้ไม่ค่อยบ่อย กลุ่มถัดมาก็คือ macrolide นะคะ macrolide ที่ใช้ในการรักษาสิวได้ก็จะมีerythromycin clindamycin azithromycin นะคะ ก็แต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยต้องระวังในการใช้ เพราะว่ามีข้อมูลเรื่อง antibiotic resistant strain P. acne ได้ค่อนข้างบ่อยนะคะ แต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ย ก็จะมีข้อดีในแง่ของคนไข้ที่มี plan ที่จะตั้งครรภ์เพราะว่าสามารถที่จะใช้ในกลุ่มที่ตั้งครรภ์ได้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะก็แล้วก็สามารถที่ใช้ได้ในคนที่เป็นเด็กนะอายุ 8-12 ปีนะคะ ตัว erythromycin เนาะ clindamycin เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ ก็ effective ในการรักษาสิวเหมือนกันเนาะแต่ว่าต้องระวัง pseudomembranous colitis นะ เกิดจากการที่มี overgrowth ของ C. difficile นะคะ ถ้าเกิดเราใช้ไม่ถูกต้องนะคะ ส่วนตัว oral azithromycin เนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลเป็น intermittent dose นะคะ ก็คือให้เป็น 250 มิลลิกรัม 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ เพราะว่าตัว azithromycin เองเนี่ยค่อนข้างที่จะ long half life เนาะ เพราะฉะนั้นก็ effective ไม่จำเป็นต้องให้ทุกวันก็ได้ค่ะ trimethoprim ใช้ได้ แต่ต้องระวังเพราะพวกนี้ทำให้เกิดการแพ้ยาที่รุนแรงได้บ่อย แล้วก็อาจจะยังเกิดในเรื่องของ hematologic reaction ไม่ว่าจะเป็น agranulocytosis นะเม็ดเลือดขาวต่ำ เกล็ดเลือดต่ำ หรือว่าต่ำทุกซีรีส์เลยก็ได้ ก็ถ้าเป็นในแง่ของ FDA pregnancy category นะคะ ก็จะเห็นว่าตัวที่เป็น category B ที่อาจจะใช้ได้ในคนที่ตั้งครรภ์แล้วก็เป็นสิวที่เยอะนะคะ ก็ได้แก่กลุ่มที่เป็น macrolide เช่น erythromycin azithromycin เนาะหรือ cephalexin หรือ amoxicillin นะคะ แต่มีข้อที่จะต้องระวังสักหน่อยหนึ่งนะคะ คือสองตัวล่างเนี่ย ถ้าเป็น tetracycline minocycline เราก็จะไม่ใช้อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็น erythromycin ที่บอกว่า Cat B เนี่ยใช้ได้แต่ให้ระวังกลุ่มที่เป็น erythromycin estolate พวกนี้ก็จะไม่แนะนำให้ใช้ในคนที่ตั้งครรภ์เพราะว่าก็จะมีโอกาส hepatotoxicity ได้นะคะ แล้วก็ใน amoxicillin แล้วก็ Bactrim นะคะ ก็ไม่ควรใช้ใน early trimester โดยเฉพาะอย่างยิ่ง trimester แรกนะคะ ก็สุดท้ายนะคะที่อยากจะเน้นย้ำก็คือในเรื่องของการ antibiotic resistant นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย consensus recommendation เขาก็สรุปเอาไว้ตามนี้นะคะว่าไม่ควรที่จะใช้นานเกิน 6-8 สัปดาห์ หรืออย่างมากเต็มที่ก็คือ 3 เดือนเนาะ แล้วถ้าเกิดว่า 12 สัปดาห์ของการรักษาแล้วไม่ได้ผลก็ควรจะต้องหยุดการรักษานะคะ แล้วก็บางทีถ้าเกิดว่ามีการตอบสนองเนาะให้ยาปฏิชีวนะไปแล้วสิวตอบสนองดีอาจจะลดโดสลงมาได้นะคะ ก็เป็น sub antimicrobial dose นะ พวกนี้ก็อาจจะใช้ในการ maintenance นะคะได้ แล้วก็การ repeat treatment ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะใช้ยา antibiotic ที่เคยใช้แล้วได้ผลไปในก่อนหน้านี้ แล้วก็อย่าลืมว่าไม่ควรใช้เป็นตัว monotherapy คือการใช้ยาฆ่าเชื้อเดี่ยวๆเนาะควรจะต้องมี combine เสมอ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็น topical retinoid หรือเป็น benzoyl peroxide หรือจะเป็น fixed combination ก็ได้ ทั้งนี้ก็เพื่อลดการเกิด antibiotic ดื้อยาในการรักษาสิวค่ะ ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ